ถ่ายคลิปยูทูบ
มาเชียร์มาเด้อมาขี้โม้เด้อ
คันนี้สวยมากเลยครับผม รู้สึกว่าจะเป็น2 ปีแล้วที่ไม่ได้เอาคันนี้มา ปีแล้วนี่น่าปีแล้วกับปีก่อนนั้นเป็น ตู้แอร์ครับเอาตู้แอร์มาแต่ไม่ได้ลงเกี่ยวที่นี่ครับ สวยมากเลยคันนี้ 2022 ณาบุญพัฒนา เสียงหวานมากเลยคันนี้ มืดมาก <laughs> ตอนนี้มืดแล้วทุกคนตอนนี้มืดแล้ว วิวสวยมากเลยทุกคน วิวสวยมาก วิวทุ่งนา เอาข้าวลงอุ้มละ นี่เป็นคันเดียวนะครับที่ผมมาอันนี้เป็นที่นาของ ทีมงานสายแจ๋วลั่นทุ่งนะครับ ที่ผมไปถ่ายที่บ้านโป่งท่าข้ามครับ 20,000 วิว ตอนนั้น แต่มาถ่ายที่นี่ก็แค่ 3,000 เอง สายแจ๋วลั่นทุ่ง ใครอยู่จังหวัดแพร่นะครับ อยู่อำเภอสูงเม่นก็ฝากด้วยนะครับ ทีมงานสายแจ๋วลั่นทุ่ง นี่ก็เกี่ยวข้าวของทีมงานสายแจ๋วลั่นทุ่งนะครับ ทีมงานรถตีดิน ทีมงานรถกวาดนะครับผม ไม่ใช่รถตีดิน รถกวาด คลิปนี้ก็ยาวเป็นสมควรแล้วนะครับทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ